สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับอ้าวช่วงนี้หน้าฝนตกครับ ใบกะเพรางามๆครับป้าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกะเพรากันครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะผัดกะเพราลูกจิ้นนะครับ พอดีซื้อลูกจิ้นเชฟอ้อยมาให้นะครับ <laughs> นี่ครับ อันนี้เก็บกะเพรามาเรียบร้อยครับอ้าวงามขนาดนั้นครับไปอันดับแรกก็เอากะเพราที่เขาเก็บมาครับล้างก่อนล้างเอาขี้ฝุ่นขี้อย่างมันออกก่อนเนาะเพราะว่าเราปลูกเองครับปลอดสารพิษอยู่แล้วครับอ้าวสุดยอดเลยครับนี่เลือกเอานี่ อันนี้ก็จะเป็นลูกจิ้นครับ อันนี้ลูกจิ้นเชฟอ้อยเนาะนี่ซื้อมาจากงานครัวคุณต่อยครับ มีทั้งลูกจิ้นเอ็นทั้งลูกจิ้นเนื้อครับ นี่มีสองอย่างเลยครับ เอามาใส่ผสมกันนะครับ นี่มากับนี่เขาก็มาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นให้มันพอดีคำนะครับ ใครจะพาเกิงพาเป็นแว่นเป็นแว่นจะได้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่อันนี้ผมก็จะมาลูกจิ้นแกนหนึ่งผมจะพาซีเลยครับ นี่พาซีพอดีคำครับ มันแบบใหญ่บ่น้อยจนเกินไปเนาะครับเนาะนี่ไปมาเตรียมเครื่องครับ กระเทียมครับผมลงไปพริกจินดาแดงครับ เพิ่มความเผ็ดความหอมความคิวด้วยพริกแห้งแหมครับครับกับนี้ก็มาตำครับโอ้โหตำละเอียดให้เข้ากันเลยครับต้องฉุนขนาดครับ ตอนนี้พริกแห้งพริกนี่นี่นะต้องถึงสุดยอดมา เตรียมของเต็มครัวเรียบร้อยครับน้ำมันลงไปครับต้อครับนี่ก็เจียวพริกเจียวกระเทียมที่เขาตำไว้เนาะจามฟาดฟาดฟาดเลยครับนี่ลูกจิ้นลงป้ายนะครับต้อโอ้โหพอสีสันมันเนาะครับท่านผู้ชมอันนี้นี่ฉุนขนาดนักเลยครับนี่นี่ก็มาปรุงรสครับก็จะเป็นซีอิ๊วขาวเฮียน้ำมันหอยเฮียน้อยเนาะเราใส่ลงไปแล้วครับนี่ก็น้ำปลาแหวดขอบเฮียน้อยครับเพิ่มความหอมผงปรุงรสครับลงไปครับแล้วก็น้ำตาลทรายครับตัดเกมเฮียสักน้อยหนึ่งนะครับนี่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน <laughs> ดูครับโอ้โหสุดยอดนะครับหอมโสะครับเนี่ยสุดท้ายก็เอากะเพราลงไปเลยครับนี่โอ้โหคลุกเข้าหอมกลิ่นกะเพราครับกะเพราที่สดๆเราเก็บใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมครับมาสีมันจางไปหน่อยครับอันนี้ก็จะแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำนะครับโรยหน้าเห็ดสักหน่อยครับดูครับคนให้เข้ากันโอ้สีสันมันมาเลยครับท่านผู้ชมน่ากินขนาดครับหอมโสะครับนี่เรียบร้อยครับนี่มาตักเสิร์ฟเลยครับโอ้โหดูครับพอสีสันหน้าตานะครับเข้าสวยเข้านี่ฮ้อนๆนะครับต้องใส่เข้าไปนะสุดยอดนะครับนี่ลองเอาไปเนี่ยไปทำกันพอเด้อครับใครมีลูกจิ้นก็ลองทำดูครับสวัสดีครับผม